เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ท่านพุทธทาสภิกขุ กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมสรวัตรและทีมงานอีกครั้ง ทางช่องพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์แห่งนี้ วันนี้ขอเสนอ อี พี สี่ พบสหธรรมิก พร่ำพากเพียรเรียนวิชา ช่วงประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พ่อท่านคล้ายได้ไปศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกภาษาบาลี เรียนมูลกัจจายนะ ในสำนักพระครูกาแก้วศรีที่วัดพระบรมธาตุ ซึ่งวัดแห่งนี้ ตั้งเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อย รับพระราชทานวิสุงคามาสีมาพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช จนจนท่านจบหลักสูตร พอที่จะแปลภาษาบาลีได้บ้าง แต่พ่อท่านคล้ายก็ไม่ได้เข้าสอบสนามธรรมที่สนามหลวง คือการสอบนักธรรมตรี นักธรรมโท และนักธรรมเอก ซึ่งสมัยนั้นต้องมาสอบที่กรุงเทพ ถือเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคนต่างจังหวัด ส่วนใหญ่จึงศึกษาเอาไว้เพื่อให้อ่านออกเขียนได้ และเป็นแนวทางในทางปฏิบัติธรรมต่อไปเท่านั้น อีกทั้งพ่อท่านคล้ายไม่ได้หวังลาภยศเหล่านี้จึงไม่คิดที่จะสอบ ท่านศึกษาอยู่เป็นระยะเวลาประมาณสองพรรษาที่วัดหน้าพระบรมธาตุแห่งนี้ จากข้อมูลที่ทางกระผมและทีมงานได้ค้นคว้าทำให้เข้าใจและสันนิษฐานว่า พ่อท่านคล้ายได้รู้จักกับสหธรรมิกที่สำคัญสองท่าน ที่วัดหน้าพระบรมธาตุแห่งนี้ คือ หนึ่ง พระครูกาแก้วหมุน และ สอง พระครูสุนทรวัดดินดอน ในตำแหน่งพระครูกาแก้วนั้น หมายถึงผู้รักษาพระธาตุนครศรี จากหลักฐานที่ปรากฏในตำนานทำให้ทราบว่าวัดพระบรมธาตุวรมหาวิหาร นครศรีธรรมราช เดิมชื่อว่าวัดพระบรมธาตุ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารในช่วงปีพศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบแปด พื้นที่ใช้สอยในวัดเมื่อสมัยแรกสร้างจนถึงก่อนการเปลี่ยนแปลงในรัชสมัยในรัชสมัยรัชกาลที่หกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ กำหนดให้บริเวณวัดเป็นเขตพุทธาวาสไม่มีสงฆ์จำพรรษาและได้ตั้งเขตสังฆาวาสขึ้นรอบองค์พระบรมธาตุทั้งสี่ทิศได้แก่ทิศเหนือมีวัดพระเดิมวัดมังคุดและวัดโลงช้างทิศใต้มีวัดหน้าพระราน วัดโคกธาตุวัดเท้าโคตรวัดศพวัดไฟไหม้และวัดชายน้ำทิศตะวันออกมีวัดดิ่งดงวัดธรรมาวดีวัดสิงห์วัดสะเรียง วัดหน้าพระบรมธาตุและวัดหน้าราหูและทิศตะวันตกมีวัดพระนครวัดแม่ชีและวัดชนเฉนียนในส่วนของพระสงฆ์ที่ทำหน้าที่ดูแลพระบรมธาตุมีจำนวนสี่คณะ แต่ละคณะจะรับผิดชอบประจำอยู่ในทิศต่างๆคือคณะกาเดิมอยู่ในทิศเหนือคณะการามอยู่ในทิศใต้คณะกาแก้วอยู่ทิศตะวันออกคณะกาชาดอยู่ทิศตะวันตก นี่ก็เป็นรูป บริเวณวัดหน้าพระบรมธาตุนะครับที่พ่อท่านคล้ายได้ไปศึกษาเรียนบาลีและมูลกัจจายนะ คณะพระครูกาแก้วหมุนท่านได้เรียนหนังสือไทยจนจบชั้นสี่ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่วัดท่าโพโดยพระมหาม่วงรัตนทัศ รัตนทโรท่านม่วงพระรัตนทัชมุนีเป็นครูสอนให้หลังจากนั้นท่านก็ลาออกมาช่วยบิดาทำนาที่บ้านระหว่างนั้นพระครูกาแก้วหมุนยังคงฝักใฝ่ในใจ ทางธรรม จึงเข้าเข้าออกออกวัดละแวกในอำเภอเมืองอยู่ตลอดจึงน่าจะมีโอกาสได้พบและรู้จักกับพ่อท่านคล้ายและพระครูกาแก้วหมุนได้อุปสมบทในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าได้มาอุปสมบทที่วัดหน้าพระบรมธาตุโดยมีพระครูกาแก้วศรีเป็นพระอุปัชฌาย์ดังนั้นพ่อท่านคล้ายและพระครูกาแก้วหมุนจึงมีพระอาจารย์ร่วมกันทำให้ยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้นถึงขั้นเป็นเกลือกันเลยทีเดียวโดยพระครูกาแก้วหมุนอ่อนกว่าพ่อท่านคล้ายหกปี นี่ก็เป็นรูปถ่ายของพระครูกาแก้วหมุน ในอริยบทต่างๆนะครับ อีกท่านที่จะกล่าวถึงก็คือพระประหลัดนาคโชติพโลซึ่งต่อมา เป็นพระครูสุนทรเจ้าอาวาสวัดดินดอน ท่านเป็นลูกชายของพระครูกาแก้วศรีและหลังจากพระประหลัดนาคโชติพโลอุปสมบทแล้วนั้นประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ท่านมาจำพรรษาที่วัดหน้าพระบรมธาตุทำให้มีโอกาสมากที่จะรู้จักและพบกับพ่อท่านคล้ายที่วัดหน้าพระบรมธาตุอีกทั้ง พระประหลัดนาคโชติพโลเป็นพระอนุสานาจารย์ของพระครูกาแก้วหมุนโดยพระประหลัดนาคโชติพโลหรือพระครูสุนทรอ่อนกว่าพ่อท่านคล้ายหนึ่งปี นี่ก็เป็นรูปถ่ายต่างๆของ พระประหลัดนาคหรือพระครูสุนทรวัดดินดอนนะครับ นี่ก็เป็นอิริยาบถที่ท่านได้ถ่ายกับพ่อท่านคล้ายเอาไว้ ขอขยายความคำว่ามูลกัจจายนะสักเล็กน้อย มูลกัจจายนะคือการเรียนต้นเค้าของภาษาบาลีว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ซึ่งผู้เรียนจะสามารถแยกแยะได้ว่าศัพท์คำหนึ่งหนึ่งมีที่มาที่ไปอย่างไร เพราะเหตุใด โดยจะมีที่มาเป็นสูตรให้จำ แต่ปัจจุบันนี้บาลีตั้งแต่ประโยคหนึ่งถึงประโยคเก้าเรียนในลักษณะบังคับให้ท่องจำ ว่าต้องเป็นอย่างนั้น แต่ไม่บอกว่ามาได้อย่างไร แต่ในส่วนของมูลกัจจายนะ จะอธิบายโดยละเอียดว่าที่มาของสูตรนี้มาอย่างไร ทำให้ผู้เรียนสามารถเจาะหาได้และว่าคำที่มี ที่มาที่ไปอย่างไร ทำไมถึงมาอย่างนี้ แต่ปัจจุบันนี้การเรียนบาลีจะบังคับให้จำเพียงอย่างเดียว แสดงว่าพ่อท่านคล้ายจะต้องมีความสามารถในด้านภาษาบาลีอีกด้วย ถึงช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พ่อท่านคล้ายได้ไปศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์หนูวัดสามพัน ตำบลอีปัน อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยพ่อท่านคล้ายล่องเรือไปจากฉวางที่ท่าเรือตลาดใต้ ล่องไปตามแม่น้ำตาปีไปจนถึงพระแสง เข้าคลองอีปันและคลองสามพัน ก็จะถึงวัดสามพัน พ่อท่านคล้ายเป็นที่โปรดปรานของท่านอาจารย์หนูเป็นอย่างมาก พ่อท่านคล้ายได้สร้างศาสนกิจไว้ที่นี่ เช่น พระพุทธรูปไว้ที่วัดสามพันสามองค์ สร้างสะพานคลองอีปันเป็นต้น นี่ก็เป็นพระพุทธรูปต่างๆ ที่พ่อท่านคล้ายได้สร้างทิ้งเอาไว้ ในสมัยที่ไปอยู่กับ พระอาจารย์หนูนะครับ ตลอดจนมีสะพานข้ามคลองอีปัน ซึ่งปัจจุบันเป็นสะพานคอนกรีตข้ามแล้วนะครับ หลวงพ่อหนูวัดสามพรานเป็นเกจิที่มีตบะเดชะแก่กล้ารูปหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เล่ากันว่าสมัยนั้นในแม่น้ำตาปีมีจระเข้ชุกชุม และได้คาบเอาคนในหมู่บ้านไปคนหนึ่ง หลวงพ่อหนูทราบเรื่องจึงรีบไปยืนที่ริมตลิ่งและตะโกนว่า เอาลูกกูมาส่ง แรงตะโกนของท่านทำเอาหลังคาบ้านละแวกนั้นสั่นสะเทือนไปหมด จระเข้ตัวนั้นจึงลอย เอาคนที่คาบไปมาคืน ถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พ่อท่านคล้ายกลับมาที่วัดหาดสูงเพื่อมาศึกษาไสยศาสตร์และวิปัสสนากรรมฐานเพิ่มเติมจากหลวงปู่กายพระอุปัชฌาย์ของท่าน ท่านศึกษาอยู่ที่นี่ประมาณสามปีจนชำนาญที่วัดหาดสูง พ่อท่านคล้ายได้สร้างพระประธานพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถวัดหาดสูง โดยปัจจุบันพระเหล่านี้ยังคงอยู่ที่วัดหาดสูง ตัวกระผมและคณะ และทีมงานเชื่อว่าพ่อท่านคล้ายเริ่มต้นมีความศักดิ์สิทธิ์และมีวาจาสิทธิ์เนื่องด้วยคำกล่าวและเรื่องเล่าที่หลวงปู่กาย ได้กล่าวเอาไว้ ว่าอีกหน่อยพ่อท่านคล้ายจะเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ดังเรื่องที่จะขอนำเสนอต่อไปนี้ โดยเหตุการณ์ในครั้งนั้นมีเรื่องเล่ากันว่าระหว่างที่หลวงปู่กลายและพ่อท่านคล้ายสร้างพระประธานในพระอุโบสถวัดหาดสูงนั้นหลวงปู่กลายได้สอบถามถึงความงามของพระประธานว่าเป็นเช่นไรบ้างพ่อท่านคล้ายได้ตอบหลวงปู่กลายว่าไหล่ของพระประธานเอียงลงทางซ้ายไม่เท่ากัน หลังจากนั้นหลวงปู่กายได้ให้ชาวบ้านช่วยกันเอาซีเมนต์มาโบกเพื่อแก้ไขให้ไหล่เท่ากันปรากฏว่าไหล่ของพระประธานก็ยังคงเอียงซ้ายอยู่เป็นดังนั้นหลวงปู่กลายท่านจึงกล่าวว่าพ่อท่านคล้ายเมื่อวานคุณคล้ายพูดว่าไหล่พระประธานของเราเอียงลงวันนี้ก็เอียงลงจริงๆต่อไปภายหน้าคุณคล้ายจะศักดิ์สิทธิ์และมีวาจาสิทธิ์จากคำกล่าวดังกล่าวนี้ พ่อท่านคล้ายจึงศักดิ์สิทธิ์และมีวาจาสิทธิ์ตั้งแต่นั้นมาในตอนนั้นพ่อท่านคล้ายมีอายุประมาณยี่สิบหกปี นี่ก็เป็นรูปพระประธานในพระอุโบสถวัดหาดสูงที่ผมได้กล่าวถึงไปเมื่อสักครู่นี้ ต่อมาถึงปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด พ่อท่านคล้ายได้ไปจำพรรษาที่วัดมะขามเฒ่าอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาได้ศึกษาบาลีและพระอภิธรรมเพิ่มเติมกับหลวงพ่อณเจ้าอาวาสวัดมะขามเฒ่าและระหว่างที่เล่าเรียนอยู่ที่วัดมะขามเฒ่าพ่อท่านคล้ายได้ซ่อมแซมพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ปรักหักพังภายในวัดซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากวัดมะขามเฒ่านี้ ในสมัยก่อนนั้นมีชื่อเสียงในตำรายารักษาโรคและไสยเวทวิทยาคมต่างๆสร้างขึ้นเมื่อพศสองพันสามร้อยห้าสิบแปดไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง เล่ากันว่าประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่วัดโคกม้าเป็นวัดที่ถูกน้ำท่วมทุกปีจึงต้องย้ายวัดไปอยู่ที่โคกน้ำท่วมไม่ถึงเดินทางสะดวกขึ้นเป็นที่ที่ไม่มีเจ้าของชาวบ้านจึงใช้เป็นสนามชนไก่และบริเวณนี้มีต้นมะขามต้นใหญ่อายุมากซึ่งปัจจุบันถูกโค่นไปและใช้ชื่อวัดตามต้นมะขามนั้นว่าวัดมะขามเฒ่ามีเจ้าอาวาสรูปแรกคือหลวงพ่อณซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่ถึงสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่โดยพ่อท่านคล้ายมาเรียนกับหลวงพ่อณรูปนี้นี่เองการเดินทางของพ่อท่านคล้ายไปวัดมะขามเฒ่าในสมัยนั้นใช้เส้นทางทางบกจากฉวางผ่านควนสงสารคลองไผ่งา ไปขึ้นเขาวังลานสกา แล้วออกเรือสู่ปากพนัง เล่นเรือผ่านไปยังหัวไซ ไปเข้าปากแม่น้ำระโนด ถึงวัดมะขามเฒ่า ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำระโนด ปัจจุบันทางน้ำนี้ยังคงเห็นอยู่ และความสะดวกในการเดินทางมากยิ่งขึ้น ทำให้ไม่ได้ใช้ทางน้ำเป็นทางสัญจร อันพระอภิธรรมนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการศึกษา ในเรื่องของพระไตรปิฎก เพราะถือว่าเป็นหัวใจของคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ข้อแต่ก็เข้าใจว่า แม้จะเข้าใจได้ยากถ้าปราศจากการชี้แนะจากครูบาอาจารย์ พระอภิธรรมเป็นปิฎกที่กล่าวถึงสภาพธรรมทั้งปวงอย่างละเอียด หมายถึงพระธรรมที่ยิ่งใหญ่ การแสดงธรรมในพระอภิธรรมปิฎกมีจุดมุ่งหมายคือ เพื่อการดับความเห็นผิดและดับกิเลส ทั้งหมดเป็นสมุจเฉท เมื่อศึกษาสภาพธรรมซึ่งจำแนกเป็นประเภทต่างๆ ก็ไม่ควรลืมจุดหมายที่แท้จริงของการศึกษาพระธรรม ปริยัติธรรมเกื้อกูลแก่การปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการประจักษ์แจ้งสัจธรรม หรือปฏิเวธ ขณะที่ศึกษาและไตร่ตรองนามธรรมและรูปธรรมนั้น สติอาจเกิดขึ้นระลึกรู้นามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะนั้นก็ได้ ด้วยหนทางนี้ก็จะรู้ว่าพระอภิธรรมเป็นเรื่องทุกอย่างที่มีอยู่จริง นี่ก็เป็นสภาพแวดล้อมของวัดมะขามเฒ่าตามที่ได้กล่าวและได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็เป็นทางน้ำที่พ่อท่านคล้ายได้เดินทางมาที่วัดมะขามเฒ่าแห่งนี้ นี่ก็เป็นรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายและรูปเหมือนหลวงพ่อณที่พ่อท่านคล้ายได้มาศึกษาพระอภิธรรมด้วย สุดท้ายนี้กระผมและทีมงานขอฝากบทกลอนเอาไว้ดังนี้ เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาพิเคราะห์ให้เหมาะความ กรสุนทรภู่จากเรื่องพระอภัยมณี อี พี นี้กระผมและทีมงานก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน